ทำเป็น
เหมือนกัน
เลิกง่วง
เหมือนกัน ปลุกมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์ ตอนเที่ยงเนี่ย แต่ที่จะปลุกรู้แต่8 โมง
สัตว์เดี๋ยวผมแปะอยู่ไหนไม่ว่าคุณจะอ้วนแต่เหี้ยหลังถ้าไม่มีแล้วมาดูแปะ เป็นไรวะ
โดนปลุก
โอเคครับผมนะตอนนี้อยู่กับพวกผมครับผมแล้วก็อยู่กับ หลายคนแม่ง request กันมาเยอะมากครับผมนะเขาเรียกว่าคอมเมนต์แล้วก็ขอมาเยอะมากก็คือลูกอม HARRY POTTER ผมก็กะว่าจะ
ลูกอมนะพูดช้าๆพูดช้า
ลูกอม HARRY POTTER
HARRY POTTER
HARRY POTTER นึกว่าจะเล่นต่อ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาละไม่มีลูซิเฟอร์ไม่มีแคสเปอร์ไม่มีเหี้ยแล้ว
<laughs> โอเคครับผมนะก็คือเราจะมาลองรับประทานกันนะผมว่ามีรสหลากสีอะไรบ้างก็คือ ผมบอกตามตรงครับผมนะ ได้มีหลาย channel ได้ทำแล้วถามว่าผมดูไหม ผมไม่ดูครับผมไม่ดูเขา
เพราะอะไร
ก็เพราะกูไม่ดูไงถ้าดูก็ spoil ตัวเองไงเด็
เปล่าวันๆมึงหมกมุ่นกับ CSGO กันไปไงช่วงเนี้ย
อะไร
เลยไม่ได้ดูเหี้ยอะไรเลย
โฆษณานี้โฆษณาได้
ช่างมัน
มันเล่นกันทั้งโลกโห คือเขาจะมีระบบ หนึ่งครับผมนั่นคือระบบหมุนครับผมนะลองหมุนดิลองหมุนดิ
โดน
โดนแดก
กิน
สีนี้สีนี้สีเหี้ยแล้วเนี่ย
สีเหลืองสีเหลือง
โดนโดนเลยโดนเลย โดนเลยไม่รู้ด้วยผมไม่เคยเล่นมาก่อน
นี่อันนี้ใส่นี่ใส่ไปเลย
สัตว์แกะไม่ได้ปลาทิ้งแม่ง
ปากมึงแตกหมดเลยนะ กูเอง เล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่ดีกว่า
เล่นใหม่เลยเล่นใหม่เลย เว้ยเห็นไหมฮะอันแรกโฟกัสยังฮะ อันแรกเอาคลิปไม่โฟกัส
อย่าขยับดิมึงต้องอยู่นิ่งๆ
อันแรกเป็นจุชกึปรื้อครับผมนะ ส่วนอันต่อไปเป็น รัมเปรโปรัมโปรัมโปครับผมนะอันต่อไปเป็นอิมปริอิมปริอิมปรบงบงบงบุยครับผมนะ
แม่งมีรสชาติ
ฮะ
กี่วันหมด
อาหารหมาด้วยเหี้ย
กี่วันหมดแล้วครับผมนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมนะอันนี้ครับผมนี่อันนี้เลยอันนี้เลยอันนี้อึมไบรโปฟุตอะไรก็ไม่รู้กูอ่านไม่ออกครับผมนะฟุตตี้ฟุตตี้อะไรอย่างนะฮะมีทั้งหมดหลายรสด้วยกันนะผมนะมีทั้งหมด นี่เอาให้เห็นชัดๆเลยดีกว่าอ่ะ มานี่นี่มีรสพวกนี้ครับผมนะถามว่าพวกผม รู้ไหมว่ามันเป็นรสอะไรไม่รู้กว่าไม่ออกครับผมง่ายๆจบๆครับผมนะ
มันจะเหี้ยมากบอกตรงถ้าเราหยิบทางผิด
ครับผมนะเอางี้เราจะมาเริ่มเล่นใหม่กันนะผมนะก็คือเราเล่นกันสองคนนะผมนะคือไม่มีใครอยากเล่นกับกู ครับผมนะเราก็เลยเล่นกันเอง
ใช่ ถูกต้อง
แล้วเราเพิ่งตื่นด้วย
ใช่
ดูดิว่าใครจะโดนรถอะไรครับผมนะแล้วก็บิดไปเลยครับผมนะ อันนี้พี่อีก่อนนะ นี่สีดำนะพี่อีนะ สีดำอีหยังวะสีเขียวเนี่ย
แหวง มึงจะหยิบเองไอ้กูต้องกูหยิบเดี๋ยวเกิดได้ไอ้เหี้ยมา ว่าเนี่ยแหละอันที่อร่อยที่สุด
ใช่ใช่ ใช่เหรอ เคี้ยวติดนิ้วเลยโคตรเหม็น อร่อยวะ
มึงหยิบกล่องมาดูไหม ไอ้เหี้ยได้รสผักไอ้สัตว์
แล้วกูอะจะได้รสอะไร กูอยากแดกอ้วกเลย
ไงมึงแดกอาหารหมา
อุ้ย อันเดิมเหรอ อันไหนวะอันนี้เหรอ
ถ้าเจอรสผักมันก็อร่อยนะ
อันนี้เหรอพี่
ไม่ได้ เผื่อเนี่ย
เนี่ย เหม็นไม่ได้เฮียใครบอกอร่อยโคตรเหม็นเลยนะ
ได้ไงไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวมึงดูกู
โคตรเหี้ย
ไอ้ดามแม่งมีอาหารหมาด้วยนะด็อกฟู้ด กับช็อกโกแลตพุดดิ้ง กูต้องได้ช็อกโกแลตพุดดิ้งนี่เลย
ไม่เอา
อาหารหมา อาหารหมาจริง
กูว่าไม่ต้องสุ่มแล้วล่ะ ช้า เอาไปโว้ย เพชรดิเพชรดิมึงเจ๊เพชรล็อกไปเริ่มก่อน เจ๊กัน เอียงมาแม่งเลย ทิ้งไว้อ่ะ
ลองชิมได้นะกูต้องเจอช็อกโกแลตพุดดิ้งก่อน
คือสมมติว่าผมเทออกมาหมดเงี้ยแล้วผมเอามือไปจับเนี่ยใช่ปะ แม่งแบบ กลิ่นเหี้ยแล้วกลิ่นเหม็นมากเลยนะ
เว้ยอาหารหมาอีกอะ
เอางี้สีขาวคนละเม็ด สีขาวนี่คือแย่ไม่รู้นะ ลองดมเนี่ย พ่อกูตายแล้วไอ้เหี้ย
มันบูดปะวะไอ้เหี้ย มันกินเป็นไง
มันติดกลิ่นอย่างเม็ดอื่น ไปแดกๆไปเถอะเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อมันจะมีกินไข่ กูได้อร่อยกูได้อร่อย กูได้อร่อย แป๊บหาครับ
หาถังมา
วิ่งมาหาทางเพื่อน
สบู่ไอ้เหี้ย
ตะบู
เอาถังมานี่
ไม่เอาไว้นี่ก่อนนะ
เอามานี่
เอาแล้ว ห้ามอ้วกตอนเนี้ยได้เหี้ยอะไรหยิบไปนั่นเลย เอารถไฟก่อนรถไฟ
กูไม่อยากได้บูบ้างเลย
รถไฟ
เอาสีนี้สีนี้
เนี่ย
สีอะไรไม่รู้อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยอ้วก อ้วก ไอ้อ้วกไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยแล้ว
มันก็เยี่ยจริงอ่ะ เฮีย กัดนิดเดียวยังรู้ไอ้เหี้ยแล้วนั่งเคี้ยวบ้าเปล่า แล้วดูอ้วกไอ้เหี้ยคืออันนี้กูไม่เช็ดแน่นอนอ่ะ ไปเจออ้วกแล้วแบบ
เมื่อกี้เราย้าย
เออว่า
location กันมา
สีฟ้า
เอา สีนี้สีนี้
สีฟ้ากัน
อะไรอีกวะ
สีฟ้า
อยากเคี้ยวเลยเฮียเคี้ยวนะ
รสมิ้น
ใครเชื่อ อร่อยเนี่ย
เหมือนกินเคาน์เตอร์เพนนะ เหมือนปะ
เหมือนมาก
สีชมพูยังไม่กิน
สีขาวที่แดกไปแล้ว สีเขียวกว่า
ผักนะ ชมพู
โอ้โหเนี่ย
กูเบื่อตรงมันมีกลิ่นไข่อะข้าวไข่อะ
ดูอะไรวะเมื่อกี้ภาพตัดเอาสีชมพูให้เขาใหม่ นี่สีชมพูมันจะมีแบบไม่รู้ว่าผมตาฝาดเปล่าว่ามันจะมีแบบเข้มกับอ่อนเห็นไหมฮะ ใช่ไหม ใช่ไหมพี่
ไม่ฝาดหรอกมันอันเดียวกันแต่อันนี้มันมนกว่า
เหมือนกันแหละมันแค่ข้างในมันคนละสีกัน
กูแดกแล้วครับ
สีชมพู
มันเป็นไง
อันนี้อร่อย
ก็ได้นู่นนะ
เยี่ยมมาก
มันคืออะไร
แม่งเหี้ย อร่อยก็ไม่อยากจะแดกอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปสีอะไรวะขาว
เขากินแล้วอันสุดท้ายนี่คือนี้วะ
นี่ไง อีเหลืองเนี่ย
อีเหลืองกินแล้ว
ยังไงวะอีเหลือง
กินแล้ว ไข่เน่า
เหรอ
ก็อีเหลืองไงทำตัวอื่นเหม็นกินข้าวไข่
เหลืองมันเหม็นจริงวะ เอากินเลย
เที่ยวด้วย เหมือนกินไข่ดิบป่ะ มึงไม่ใช่ไข่เว้ยมึงต้องลองกินไข่
รสนมอันนี้เป็นรสนม
จริงปะ
โคตรอร่อย
อยากกินมั่งไงเฮียรสนมอ่ะ กูต้องหารสนมไม่ได้
อร่อยมาก กูว่าไม่แดกแม่งไอ้เหี้ย อันนี้ไม่รู้ไข่ป่ะเนี่ย
เฮ้ยกูนม
ไข่ป่ะไม่รู้อันนี้
อย่าเลย
เว้ยที่นั่งกูไม่มีอยู่แล้วเหี้ยถุยก็ได้ ไม่ใช่อะไร
โอ้ยเหี้ยอย่าอ้วก นี่แดกไปยังวะ ยังไม่กินเลยเนี่ย
รสอาหารหมาไงนั่นจะเป็นช็อกโกแลตพุดดิ้งกับอาหารหมา
ไอ้เหี้ยช็อกโกแลต อร่อย
ว่า
มาก ช็อกโกแลต กูมาแดกแม่ง กว่าจริง
อาหารหมาไอ้สัตว์
ช็อกโกแลตเลยนะ อร่อย ช็อกโกแลตเลยนะ อร่อย
ไปเพิ่ม
รสชาติมันอิ่มปลามาก
รสชาติอย่างเหี้ยแล้ว เหลืออะไรยังไม่แดกวะเนี่ย
ไซฟาไซฟา
เอางี้อ่ะ คนละครึ่ง ก่อนจบ
เชี่ยอะไรล่ะไอ้สัตว์คนละครึ่งนี่คนละครึ่งนี่
ไอ้เหี้ย
มึงเป็นผู้พิชิตความเจ็บปวดไอ้แป๊ะ
ไอ้สัตว์เอ้ยบอกแค่
เฮ้ยไอ้เหี้ยตากล้องตากล้อง
ตากล้อง
ตากล้อง มาตากล้อง เขาเรียกว่าขนมร่วมสาบานเนี่ย
อันนี้ตากล้องไอ้ให้ตากล้องแดกไอ้สัส เออเดี๋ยวเรียกกูเอง ให้ซื้อใหม่แดกไอ้เหี้ย
ตากล้อง เนี่ยเอามือเข้ามาดิ สุ่มปากแม่งให้แม่งแดก
มาฮะ ไม่ต้องพูดฮะเอามือเข้ามาฮะ
ไม่เอาใคร
ของมึงฮะนี่ฮะ
บ้า
เออมือมา
แม่งกูเยอะจัง
ของมึงธรรมดา มานี่
มีทีเดียวหมดเลยอ่ะ
อ่ะ
ทำไมกูต้องกินกูกินก่อนด้วยอ่ะ
เอาแค่ปากใส่มือแค่ปาก อ่ะ
เออไอ้เหี้ยเชื่อก่อน
กินทีเดียวเม็ดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้มันไม่ซาว
มีวาซาบิอันนี้คืออะไรวะเหมือนวาซาบิเลย
ไม่ใช่มันไม่ซาวมันต้องซาวก่อน
หมดแล้ว
เมื่อกี้ไป
กูยังไม่เคี้ยวเลยอ่ะ
เดี๋ยวเนี่ย
มันมีอะไรอร่อยกว่าเว้ย
อะไรก็มา
มันโคตรมั่วเลยหรอก แล้วแต่อันอร่อยอยู่นี้ ขอเคี้ยวอร่อยก่อน อร่อยไปเลยอ่ะ
เฮ้ย
อร่อยหมดเลยอ่ะ
มันรวมกันแล้วมันอร่อยอ่ะ
เหรอวะ
กลิ่นมันจะอ้วกๆก็แบบว่ามันรสชาติมันอร่อย
เอาตะกล้องมาฆ่า
ถามว่ากินได้ไหมกินไม่ได้จ้ะ
ตาของกูมั่ง เฮ้ยตากล้องกูจะไปแล้ว ไอ้
ไอ้เบียร์ไอ้เหี้ย
โอ้ยกลิ่นนี่เหี้ย
อย่างเหี้ย
เหมือนกินยา
ไอ้น้ำตาไหลเลยอะพี่
ไม่ยังไม่ ไม่ยังไม่
เหี้ยโอ้ยเหี้ยมึงน้อยลงไอ้สัส ไอ้เหี้ยมึงแม่งแบบเอาแต่อันอร่อยไอ้เหี้ย
จริงๆอ่ะ กินไปเรื่อยๆไง
เออให้เท่าๆกันหน่อยเออ
อีเขียวเยอะกันวะ
เออไอ้เขียวไอ้เหี้ยผักมึงอะอร่อย มาขอโทษ ดูคุณมันเด็ดกินก่อนฮะ
มีอ้วกใช่ไหมอ้วก
ยวกมาสองอันอุ้ยยวกเต็มเลยเหี้ยแบ่งยวกไว้อันหนึ่งอันหนึ่งเม็ดหนึ่ง
พอแล้ว
เม็ดเดียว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 
มึงส่งอีอ้วกมาเดี๋ยวกูลองเคี้ยวอีอ้วกอ่ะเม็ดเดียวเคี้ยวมึงมาสองอันโกง
ไอ้เหี้ยควรกูมีตั้ง 8,000 เม็ดอีกยวกไอ้สัส
เหี้ยอ้วกแต่แรกสัส กินผัก น่าเป็นผักชี ผักเยอะมากของกูอะ ผมคออะ อย่าไปซื้อที่ไหนแดก
เยี่ยมลายย้อยสัตว์
มันยืดจริงๆ
เหรอ
เออ ข้นเลยอ่ะ
มีสบู่อยู่ไงเฮีย ก็เลยคน
มึงตายซะแป๊ะ
ตากูเฮียแล้วกูเยอะสุดไปไหนเฮียหรือมึงเยอะสุด
อยู่
ไอ้สัตว์
กูไอเบียร์
ไอ้เบียร์เยอะสุด
แต่มันก็ไม่น้อยอ่ะของมึง
สังหารตัวเอง
กินมันไม่โอเคอยู่แล้วกิน แต่รสชาติมันอาจจะโชคดีก็ได้ ยังไม่เคี้ยวเลย
เคี้ยวไปก่อน โชว์ให้เขารู้ว่าแปะมาแล้วเคี้ยว เคี้ยวไปก่อน
อ้วกกับบูเอาบู
เคี้ยวก่อนให้สบู่มันซึมซับก่อนเดี๋ยวมันไม่สะอาด นี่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  นี่
อ้วกรอแล้วไอ้เหี้ย
ใช้ก่อนนะใช้อ้วกมัน
สุริยุปราคาอมจินไอ้เหี้ย
ของจีน
ใครบอกเรื่องของรสชาติ นะฮะ นี่เลย อยากไปซื้อแดกไอ้สัตว์เอ้ย อยากไปซื้อแดกเชื่อผม อยากไปซื้อแดก
กูปวดหัวเลยมึงเชื่อ แบบตื่นมาแบบสดใสสดใสอ่ะโดนไอ้เหี้ยเนี่ยไปปวดหัวได้
ใครอยากจะลอง
รสชาติมันติดปากมากเลยนะ
ติดปากอร่อยติดมือเลย
แมวนั้นมันกลิ่นอ้วกเลยครับ
สมมติว่าคุณอะต้องการแบบว่าจะลองกินอะไรเงี้ย ก็ไปกินซื้อกินแล้วกัน แต่กูแนะนำอย่าไอ้เปลืองตังค์ด้วยนะแม่งไม่ได้มีรสชาติดีๆเลย
ไม่อร่อย และเหี้ยมากที่สุด
จริงครับผมโอเค ได้เวลาผมพอแล้ว ขอบคุณที่รับดูจบจากใจจริงเอาง่ายๆก็ subscribe กดไลค์ซะนะ เฮ้ย อยากให้ทำคลิปอะไรก็
ตากล้องจะอ้วก
อยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลย
ตากล้องจะอ้วก
กูยอมรับว่ากูก็จะกูเมินเหมือนกัน
เพียเลยเหี้ย
ขอบคุณครับดูจบครับสวัสดีครับบาย ลูกอม HARRY POTTER กูบอกเลยสัตว์อย่ามาเพ้อเจ้ออยู่ตรงนี้เดี๋ยวกูทำมึงเฉลอเหลออย่าส่งไมค์ต่อไปให้กับคุณบัณฑิต
แต่กูอ่ะก็ดูดีเอ็มรักเออเลอร์แล้วกูก็เจอกับลูซิเฟอร์กูนั่งอยู่กับคอมพิวเตอร์แล้วกูก็กิน แฮม
เบอร์เกอร์ everybody take a shit and do Bayriffer มา
เก
fuck
แล้วก็ดูฮาร์ดล็อกเกอร์
เออ